หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ส้มนะ
ครับ
แต่ว่าผมเนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่าถ้าผมเป็นส้ม
ครับ
ผมก็ต้องตัดสินใจแบบนี้แหละ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันใจส้มเลือกอะไรล่ะ
ครับ
เออระหว่างอนุทินกับชัยเกษมเนี่ย
เออ
เออมันมันมีข้อจำกัดว่าต้องเลือกอะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมในวันที่ อนุทิน
เออ
เอ่อพร้อมที่จะ support เต็มที่อะไรก็ได้คุณบอกมาเลย
ครับ
อ่าอนุทินไปถึงบ้านอ่ะไปถึงพรรคอ่ะ
อืม
เอาแถลงการไปมาเอาแถลงการยอมรับทุกอย่างไง
ครับ
เออในขณะที่พรรคเพื่อไทยชัยเกษมอยู่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
ใช่
เออแล้วชัยเกษม
บอกไม่รู้ด้วยว่าพรรคทำอะไร
เออพรรคอะไรแล้วเวลาเอาเวลาจะเขี่ยเวลาไปเจรจาก็เอาคุณภูมิธรรมกับสรวงศ์ไป
ครับ
เมื่อไปขอเมีย
อา
เจ้าบ่าวไม่ไปอ่ะ
ครับ
เออคุณชัยเกษมอยู่ไหนไม่รู้แล้วก็มานั่งอ่านแท็บเล็ตเออบอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกไอ้อย่างนี้ถ้าผมเป็นเป็นเป็นส้มเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องเลือกคนที่ไปถึงบ้านน่ะ
อ้อ
เออใช่ไหม